นำโชคประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอดีจะใช้ไพ่ญาณโลกในการให้เลขนำโชคงวดนี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์ คือ ศูนย์ สอง เก้า โดยก่อนการเสี่ยงโชคให้คนวันจันทร์นั่งสมาธิก่อน เก้า นาที จึงดีค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารคือ สี่ เจ็ด ห้า นะคะ โดยก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารควรร่วมบริจาคหนังสือสวดมนต์ก่อนจึงดีค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธคือ สาม หนึ่ง ศูนย์ โดยก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ ให้ท่านที่เกิดวันพุธร่วมบริจาคน้ำดื่มก่อนจึงดีค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพฤหัสคือ เจ็ด สี่ หนึ่ง โดยก่อนการเสี่ยงโชคให้ร่วมบุญทำบุญกับคนพิการก่อนจึงดีค่ะ เลขนำโชคของคนที่เกิดวันศุกร์คือ สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ โดยก่อนการเสี่ยงโชคให้คนวันศุกร์สวดมนต์บทใดก่อนก็ได้ สิบ จบก่อนจึงดีค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์คือ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด โดยก่อนการเสี่ยงโชคให้ไหว้ขอพรพญาครุฑก่อนจึงดีค่ะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์คือ สอง ห้า หนึ่ง โดยก่อนการเสี่ยงโชคให้ไหว้ขอพรกับเทพที่เป็นผู้หญิงที่ท่านนับถือก่อนจึงดีค่ะ